เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจาก RLENG GiMiNG นะครับ เอาละครับพวกผม RLeng GiMiNG นะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Idle Adventure นะฮะ Dead Air <laughs> นะครับก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำให้เป็นแนวนอนแบบนี้เนาะนะครับหรือเปิดจอแบบเต็มจอแนวนอนแบบนี้นะครับปกติเกมนี้จะเป็นแนวตั้งเนาะหรือว่าถ้าใครเล่นในมือถือเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็ถ้าใครเอามาเล่นใน Emu แล้ว อยากเป็นแนวนอนอย่างนี้หรือว่าเต็มจอแบบนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ตามนี้นะครับเห็นเพื่อนๆหลายคนถามมาเยอะเลยก็เลยทำคลิปให้ไปเลยดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปแชร์ต่อด้วยเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับอันนี้ทำคลิปให้แล้วคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับโอเคนะฮะมาเลยดีกว่านะครับก็โปรแกรม Emu ทุกอันเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของการตั้งค่าจอเนาะนะครับหรือว่าจะกดมาที่ตรงนี้ก็ได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้ากดจากข้างนอกมันง่ายกว่า อ่ะ อุ้ยไม่ใช่ นะครับ แล้วเดี๋ยวแถมเรื่องของการถ้าใครเล่น LD player ผมจะแถมเรื่องของการรับของขวัญรับโค้ดของเกมนี้รวมถึงเกมอื่นๆด้วยนะครับโอเคมาเรื่องประเด็นหลักของเราดีกว่านะครับในการตั้งค่าเนี่ยนะครับเข้ามาที่ LD Multiplayer นะครับหรือว่าถ้าในนี้มันก็มีเหมือนกันนี่อยู่ข้างๆนะนี่ โหมดหลายผู้เล่นนะครับอันเนี้ยนะครับเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยนะครับหรือว่าที่หน้าจอมันจะมีโปรแกรมติดตั้งอยู่เนี่ยมันจะเป็นรูปซ้อนๆอย่างเงี้ยนะครับรูปจอนะครับเนี่ยกดมาเนาะแล้วก็มาตั้งค่า นะครับ หรือถ้าตรงนี้มันก็ตั้งค่าได้นะมุมจอนะครับโอเคนะครับ ปรับขนาดจอเนี่ยไม่ค่อยมีผลอะไรมากนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับ มันคืออันนี้ฮะนี่ การตั้งค่าอื่นๆนะครับแล้วก็มาดูที่บังคับใช้หน้าจอแนวนอนนะครับถ้าใครเล่นโปรแกรมอื่นก็ลองดูหาคำนี้เนาะคำว่าบังคับใช้หน้าจอแนวนอนนะครับ ถ้าผมปิดเนี่ยมันก็จะเป็นแนวตั้งนะครับแต่ถ้าผมเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นแนวนอนให้มันจะบังคับเป็นแนวนอนเนาะนะครับเท่านี้นะครับเพื่อนๆเปิดมาก็จะเป็นแนวนอนแบบนี้เลยนะครับแต่ปัญหาในการตั้งแนวนอนก็มีนะครับเวลาเข้าพวกโหมดเนี่ยห้องสะสมการ์ดอะไรพวกเนี้ย มันจะบั๊กนะครับกดไม่ได้นะครับแล้วก็อะไรอีกนะที่บั๊ก จะมีห้องฝึกซ้อมอันนี้ก็ไม่สามารถเข้าไปสู้กับคนอื่นได้นะครับ เหมือนมัน การกดมันไม่เหมือนกับแนวตั้งมันก็เลยแบบบั๊กนะครับแล้วก็มีอันนี้ได้อันนี้ได้ ประมาณนี้มีบั๊กแค่2จุดนะครับ นะครับอันนี้คือวิธีการตั้งจอเป็นแนวนอนนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่าสมมติว่าผมเล่น จอนี้ นะครับ จอนี้นะครับ เป็นแนวตั้งนะ เปิดให้ดูเลย ขณะนี้เวลา 11:20 น.นะครับ โอเคนะครับนี่ เกมมันเป็นแนวนอนแนวตั้งนะบังคับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เกมมันเอ๋อ <laughs> นะ เกมมันก็น่าเพิ่งตื่นเหมือนผม <laughs> นะครับมันเลยช้าหน่อยนะฮะโอเคอันนี้มันเป็นแนวตั้งแล้วนะเราเห็นกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองตั้งค่าในนี้เลยดีกว่านะว่าได้หรือเปล่าหรือว่าต้องไปออกไปนะครับสมมติผมจะเป็นแนวนอนนะกดบันทึกปุ๊บนะฮะอาจจะต้องออกไปนี่ก่อน เมื่อกี้ผมตั้งค่าถูกไหมนะครับเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็มาที่อื่นๆหรือถ้าไม่อยู่นี้เพื่อนๆลองหานะเผื่อใครใช้โปรแกรมอื่นนะครับบังคับเป็นแนวนอนอย่างนี้นะ ผมก็ปิด restart นะครับ อันนี้ยังเป็นแนวตั้งอยู่มาแล้วเป็นแนวนอนแล้วนะครับโอเคเข้าเกมนะครับ เท่านี้ก็เป็นแนวนอนให้เพื่อนๆแล้วนะครับลองทำตามดูนะครับถ้าติดอะไรตรงไหนหรืออยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมสามารถพิมพ์มาสอบถามได้นะครับ โอเคประมาณนี้เล่นได้ นะฮะ และส่วนที่ใครเล่น LD player นะครับผมแถมเรื่องนี้ไปให้ด้วยละกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินไป <laughs> นะครับอันนี้เป็นแนวนอนแล้วนะ เดี๋ยว เข้าเกมก่อนเผื่อบางคนเด้งไงให้ดูว่ารู้ว่าไม่เด้งแน่นอนนะครับได้แล้วนะครับนี่นะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่เล่น LD player นะครับ LD player Store เนี่ยมีแจกโค้ดด้วยนะครับ กดเข้ามาที่หน้าหลักนะ แล้วเข้ามาที่รูป LD Store นะครับแล้วกดมาที่แพ็กเกจของขวัญนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มารับตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้หมดแล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาจะเติมมาให้อีกเมื่อไหร่นะครับก็ลองอัปเดตดูนะครับ ถ้าใครรวมถึงเกมอื่นๆด้วยนะถ้าใคร เล่นเนี่ยบางโอ้เนี่ยโค้ดเหลือเต็มเลยเห็นไหมอันนี้เกมเก่านะครับลูน่านะครับก็ตอนนี้เขาเติมให้แล้วแต่ ผมไม่ได้เล่นแล้ว <laughs> นะครับก็ลองมาเช็คดูนะครับใครที่เล่น LD player บางทีเขามีแจกโค้ดนะครับก็ประมาณนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย